จ๊ะเอ๋ เสียรักเพราะจน เสียตัวเพราะ Wy รู้เรื่อง สวัสดีพวกหมาแก่ ผมแรงหมาแก่กับบูเบอร์เป็นไรอ้าวโอเคนะครับ รักนะหยอกหยอก สวัสดี สวัสดี โอ้ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวหมาแก่นี่ครับ บู๊ เดินไปเดินมาก็เจอนี่ครับ รังมดแดง บู๊ย บุญนะ คือแล้วก็เขียบ ไปหาแหย่ไข่หำ โอ้ แม่นไข่มดแดง โอ้ นี่ครับ โพดโพ โพดโพ นี่แหละนักเรียนดูหำครู นี่เราจะพามาดูรังมดแดงกับบู๊ มึงเนี่ย โอ้ นี่ครับ อยู่บริเวณวัดป่าครับ โอ้ย เขตอภัยทาน เขาบอก โอ้ย กินไม่ได้ เสียดายจังไร โอ้ จังเลยครับน้องมึงเนี่ย โอ้ มึงเนี่ย มึงเนี่ย โพดโพ โพดโพ โอ้ เนี่ย เห็ดโอนตัวเด่นๆ ด้วยครับ โอ้ มึงเนี่ย มีทางยังไง โอ้ น่าจะบอก เออ รังนี้สันนิษฐานว่าจะไม่มีไข่ใหญ่นะ มีแต่ไข่ผากนะครับ โอ้ มีแต่ไข่หำ โอ้ ไม่มีแต่ไข่เล็กๆ ไข่ผาก ว่าไข่หำนะ ขออนุญาตจังไรครับน้อง โอ้ย มึงเนี่ย โอ้ ต้นนี้ก็นะ โอ้ นะครับ โอ้ มีบันไดด้วยครับ น่าจะเอาไปก้อยปลา น่าจะดีครับเนาะ บู๊ นี่เขาบอกว่าตัดบุหรี่มันดีต่อปอด ถ้าเกิดตัดหลอดมันคงดีต่อใจ <laughs> สวัสดีพวกหมาแก่ ผมแรงหมาแก่ก็บู เฮ้ย รู้เรื่องครับผม เบิ่งแนว โอ้ เบิ่งแนว โพดโพ มันนะครับ มันฮังใหญ่อีหลี เบิ่งแนว โอ้ ถ้ามันไข่เนี่ยครับ ถ้าแหย่ไปได้กิโลละ 400 นี่ โอ้ย อย่าบอกใครเชียวนะครับเนาะ โอ้ โพดโพ โพดโพ เฮ้ย เนาะ ลักเอาซะบ่ <laughs> เออ ลักอะไรก็ได้ครับ แต่อย่าลักหลับขอร้องครับผม มันไม่มีแฮง ต้องเรียกด้วยครับ มันจะได้มีแฮงนำกันครับ สวัสดีพวกหมาแก่ โอ้โห นะครับ เป็นว่าแล้วครับ <laughs> นี่ครับ นี่ล่ะ หลวงพี่วัดป่าเพิ่นว่าครับนี่
โอ้ย รถมาครับ
เดี๋ยวมาขอผมขอไปเล่นนำเพิ่นดีกว่าครับเนาะ พอดีผมมา เขาเรียกว่ามาโทรทงเราทำมาสร้างคอนเทนต์มาคอนเทนต์ใหม่ๆครับเนาะ สำหรับวัยมันครับผม มันทุกเม็ดครับผม สวัสดีพวกหมาแก่